ได้เนี่ยตอมอยู่เลยเนาะตอมอยู่เลยพอดีมีเหตุการณ์ว่า
ถ้าผลรูปเล่เลือดเรือก็ทะเลก็ไม่กว้าง
ได้เป็น ก็ยังไม่ตั้งมาบอกเลยทีนะ ปันปื้อได้ไม่มาคุยเลยบอกว่านี่ลองกลับไปทางมิตรชื่อเลยเนี่ย
หลานนี่ลูกมากหนาทุกนี้หน้าใจตานะ หน้าไม่ว่า
ยังตัวตั้งคือมั่นใจว่าเป็นรถเขานะ
ลูกจำได้
นี่มัน ก็อยู่มัน ตีเลยนะ
59หมู่
นาเบาผู้หญิง
ใกล้รักเนี่ย
บ้านนั่นเลย
ไม่ว่าบ้านหลังกาอยู่
ประมาณ3 ปี
ที่เองไหม ที่เองกันเองไหม
นี่มาจากโคโรโ
ใช่นี่มาจากโคโร
โคโรโคตรงนี้บ้านอยู่
ตอนนี้หลังนี้เลยกันนะ
จาก
ยานกาเลย
จากนี้ไปโน่นไปเขาบนหลัง
ปีมาถึง ตีลาดก่อนใช่ไหมถึงมาตามมือ
มันก็ตึงตีลาดตรงนั้นกา มันกะจอวัวกันพอจอวัวก็เปลี่ยนไม่ลง ตึงตีว่าเลขว่าเลขเป็นคืออยากเลขมันยังไม่ต้องการมีเหลือง ก็พอมีเหลืองพอจอรถฟับตรงนั้น ตีก็ต้องลง นะว่าอยู่ในรถเทียบเรียบนะพอลงปั๊บมันก็จะจากมือเลยมันเอามานี่มึงมานี่มานี่กูเอาไปเลยขึ้นรถกว่าขึ้นไปทำไมเลย ตีว่านะเปลี่ยนขึ้นทำไมเลยมึงตึงว่ากูยิงหรือมึงเป็นใครกว่าทำใจมึงเป็นใครที่มึงยิงแต่ ตาบัดกูมัดไปมากันมามันก็เมายาบามันเมาหมากอะโป้ง พอโป้งปั๊บทีก็ มันกับโป้งมันยิงขึ้นรถเลย แล้วไปเที่ยงมันจ้าพอจ้าดีว่า ติดตัวไม่โต้พอตะเกียบมันย่อย มันตามันมั่วอยู่ปลาต้องมือหลูบแล อะไรได้ เรียบร้อยแล้วว่าซึ่งตอนแรกหนึ่งว่าคว้างเขาหน่อยหรือผมจ้าเสกนึงนะ ซึ่งก็ ไอ้ไม่ปื้อจะเดินได้ นั่นเนี่ย
ก็เลยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มา
ครับ
ต้นก่อนนี่นะมีเรื่องคนหนึ่งเลย
ต้นก่อน มันยิกจอตายกันที่ก็ไม่มีเลย
อ๋อครับ แต่ว่าพอรู้คนนะ
ครับผมดู ครับ
เชฟรอนพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน